สวัสดีครับ พบกับ MMP สอนสร้างสื่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาอยู่ในหัวข้อของความรู้ทั่วไป สาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้ MMP สอนสร้างสื่อ มีกิจกรรมดีๆมาให้ สาม กิจกรรมด้วยกันนะครับ หลังจากรับความรู้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันนะครับ ว่า สาม กิจกรรมมีอะไรบ้าง ใครอยากรู้แล้ว ดูให้จบนะครับ กิจกรรมนี้บอกเลยว่าปังมากแม่ นะอ่ะ สังคมศึกษานะครับ มาถึง อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับมาความรู้เกี่ยวกับ อารยธรรมของอียิปต์นะครับอ่ะ อยากจะบอกว่าครั้งแรกนะครับ ที่ได้เรียนรู้กับตัวคำนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ ครั้งแรกนะที่ได้รู้จักกับคำนี้ ที่ขีดนี้นะ E G Y P T ตัวนี้นะฮะ อ่านว่าอะไรรู้ไหม อ่านว่า Egypt จ้า Egypt ด้วยความที่เราไม่รู้ สะกดไปสะกดมา อ๋อ อียิปต์นี่เอง แหมเฮ้ย เอาซัดงงเลยว่า อียิปต์คืออะไร อ่า นะ มุกฮาฮาไม่รู้ว่าจะฮากันหรือเปล่านะ อ่ะ ไปความรู้กันเลยดีกว่า จุดกำเนิดนะครับของ อารยธรรมอียิปต์หรืออียิปต์นะฮะ อาณาจักรอียิปต์เนี่ย ถือว่าเกิดขึ้นในราว สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะ โดยราชาแมงป่อง อ่า ราชาแมงป่องคืออะไร Scorpion King นะ คือราชาแมงป่อง เป็นผู้ครองนครทีส นะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตอนกลางแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ พระองค์ ได้กรีธานะฮะ กรีธาทัพเข้ายึด ครอง นครรัฐต่างๆนะฮะ ในอียิปต์บน และตั้งตนเป็นฟาโรห์แห่งอาณาจักรอียิปต์เลยนะฮะ ทางตอนบนนะ ตั้งตนเป็นฟาโรห์แห่งอาณาจักรอียิปต์ทางตอนบนเลยนะ ราชาแมงป่องเนี่ยปรารถนาจะรวมอียิปต์เข้าด้วยกัน แต่พระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์เสียก่อน นะ สิ้นพระชนม์เสียก่อนเลยไม่ทันได้รวมอียิปต์เข้าด้วยกันนะ ต่อมานะ พระโอรส ของ เอ่อ ของพระองค์นะ พระโอรสของราชาแมงป่องเนี่ย อ่า ฟังดีๆนะ พระโอรสของราชาแมงป่องเนี่ย ชื่อนามว่านาเมอร์ นะ หรือว่าเนมนะเนมเมอร์ นะ แต่ภาษาไทยเราก็อ่านกันว่านาเมอร์ นาเมอร์นะ ได้สานต่อนโยบายนะและกีทากีทาทัพเนี่ยเข้าโจมตีอียิปต์ตอนล่างอ่า พ่อตีตอนบนลูกตีตอนล่างเหลืออะไรล่ะทีนี้ ในที่สุดนะฮะเมื่อถึงสมัยของฟาโรห์เมเนส อ่าฟาโรห์เมเนสคือใครอ่ะ คือฟาโรห์เมเนสคือใคร ฟาโรห์เมเนสนะฮะเป็น ลูกของนาเมอร์ นะพระองค์สามารถรวมทั้งสองอาณาจักรเข้าด้วยกันได้สำเร็จเลย นะฮะและได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นฟาโรห์พระองค์แรกของอียิปต์ โดยตั้งเมืองหลวงที่ เมมฟิสนะเมมฟิส ซึ่งตั้งอยู่ตอนกลางของลุ่มแม่น้ำไนล์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นที่ตั้ง ที่ตั้งเนี่ย อารยธรรมอียิปต์นะเริ่มขึ้นเมื่อตอน สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช หรือ ห้าพันห้าร้อย ปีมาแล้ว นะครับในบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์เนี่ยบริเวณลุ่มแม่น้ำเขาจะแบ่งด้วยกันเป็นสองบริเวณนะฮะคือ Lower Egypt นะ Egypt Lower Egypt ตัวนี้นะคือแม่ปากแม่น้ำนะปากแม่น้ำเนี่ยไหลสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เรียกว่าเดลต้า นะครับอารยธรรมได้เกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณที่สองนะครับคือ Upper Egypt คือ เป็นที่แม่น้ำไหลผ่านนะไหลผ่านทะเลทราย แล้วก็หุบเขานะไปจนถึงซูดานในปัจจุบันนะครับ ต่อจาก การปกครองนะฮะการปกครอง ฟาโรห์เป็นชื่อตำแหน่งพระเจ้าแผ่นดินของอียิปต์โบราณ ทุกราชวงศ์มีอำนาจเด็ดขาดนะ พระเจ้าแผ่นดินตั้งกฎมาหนึ่งกฎ ลูกเนาะ ประชาชนขัดขืนปุ๊บสั่งเด็ดขาดประหารอะไรได้เลยคือคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดินของอียิปต์เนี่ย เป็นคำสั่งที่เด็ดขาดใครขัดขืนปุ๊บ โดนทันทีนะฮะเช่นผมไปขัดขืนกฎ ว่าห้ามออกนอก บ้านตอนสี่ทุ่ม เขาบอกว่าถ้าออกก่อนสี่ทุ่ม จะโดนประหารแต่ผมดันออก ก็อำนาจอำนาจของฟาโรห์นะเป็นขั้นเด็ดขาดก็ต้องโดนนะฮะอ่าอันนี้คือการปกครองของอียิปต์นะครับเป็นตัวอย่างนะ ต่อมานะครับความเชื่อนะเชื่อในโลกหลังความตาย จึงมีการสร้างพีระมิดนะฮะอ่าการสร้างพีระมิดเก็บศพ ทำมัมมี่บูชาสัตว์ต่างๆนะเช่น หมาในแมว วัว เหยี่ยว เป็นต้น หมาใน แมว วัว เหยี่ยวนะครับ เป็นต้น อันนี้คือความเชื่อของเขานะ บูชาสัตว์ต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ทำสร้างพีระมิด หกเหลี่ยมนะ เก็บศพทำมัมมี่นะ ต่อมาวรรณกรรมสำคัญนะฮะ คัมภีร์มรณะ อ่า วรรณกรรมสำคัญตัวนี้นะครับ เราใช้เลเซอร์นะ อ่า วรรณกรรมสำคัญนะครับ คือคัมภีร์มรณะ หรือ Book of the Dead นะ Book of the Dead เป็นคัมภีร์มรณะนะครับ ต่อเลยจ้า อักษรนะ ประดิษฐ์อักษรภาพหรือ hieroglyphic hieroglyphic นะ อ่ะ อักษรภาพนะฮะ ให้ดู อันนี้ใช้ปากกานะครับ อ่า ดูสีดำนะ จะยกตัวอย่างนะครับ คือ อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้อาจจะแปลว่าภูเขา อันนี้แปลว่านก อ่า อันนี้แปลว่าแม่น้ำ อันนี้คือพีระมิดทำเก็บศพทำมัมมี่ อ่า อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็มันจะเป็นภาพของเขานะครับ ที่อธิบายทุกๆอย่าง คือชาวอียิปต์ด้วยกันเนี่ย เขาจะรู้ว่า อ่ะ ลักษณะนี้คืออะไร ลักษณะนี้คืออะไร มันเป็นอักษรภาพนะ ของอียิปต์โบราณนะครับ ต่อมานะฮะ เทพเจ้าอียิปต์เนี่ย มีอะไรบ้าง อ่า เทพเจ้าอียิปต์นะครับ หนึ่งนะฮะ เทพเจ้าอนูบิส เทพเจ้าอนูบิส มีลักษณะเด่นที่เป็นศีรษะนะฮะ เป็นหมาใน ศีรษะเขาจะเป็นหมาในสีดำ ร่างกายเป็นมนุษย์ผู้ชายนะฮะ ความหมายคือเป็นเทพเจ้าแห่งความตายนะ เจ้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อมาเทพเจ้ารานะฮะ เทพเจ้ารา ลักษณะเด่นนะฮะ ศีรษะเป็นเหยี่ยวนะ อ่า นี่ศีรษะเป็นเหยี่ยว มีสัญลักษณ์รูปดวงอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะ อ่า จะอยู่ประมาณนี้ฮะลูก ความหมายคือเป็นเทพแห่งความเป็นอมตะนะ ต่อมา เทพีไอซิส คือเทพเจ้านั่นแหละนะ เทพีไอซิส เป็นเทพีแห่งเวทมนต์ เป็นเทพแห่งเวทมนต์เลยนะ ต่อมา เทพเจ้าฮอรัส เป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า อ่า เทพ เท เทพีฮาเธอร์นะ เป็นเทพแห่งความรัก อ่า ไปบอกเพื่อนเลย ฉันเนี่ยเป็นเทพีฮาเธอร์นะ ฉันเป็นเทพีฮาเธอร์ เพื่อนก็จะงงนะ รุ่นพี่ก็จะงง เพื่อนก็จะงง รุ่นน้องก็จะงง เทพีฮาเธอร์คืออะไร ถ้าเขาถามเราก็ตอบไปว่า ฉันเป็นเทพแห่งความรักอย่างนะ อ่า เทพอามอนนะฮะ จอมราชันแห่งปวงเทพนะ เทพพระเจ้า โอซิริส เทพแห่งแม่น้ำไนล์ เออ แล้วก็เราเล่นกับเพื่อนได้นะ ฉันเป็นเทพเจ้าฮอรัส เพื่อนก็จะงงเทพเจ้าฮอรัสคืออะไร เทพเจ้าฮอรัสคือเทพ เทพเจ้าแห่งท้องฟ้านั่นเองนะ เทพีฮาร์เธอร์คือเทพแห่งความรักนะฮะ เออ เอาไปเล่นได้นะครับเด็กๆ ต่อมานะครับ วิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณนะ ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยดำรงชีวิตด้วยการกสิกรรม โดยเฉพาะในที่เขตที่รับรุ่มน้ำ เอ้ย อ่า ขออภัยนะ โดยเฉพาะในเขตที่ราบน้ำท่วมนะ ถึง บริเวณที่ราบน้ำท่วมถึงนะ ก็คือแบบเป็นที่ราบนะ แล้วน้ำก็จะท่วมเข้ามานะ ทีนี้นะฮะ หรือเรียกว่าเป็น เขตดินสีดำที่ชื่อว่าเคเมต เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ การเพาะปลูกผล การเพาะปลูกเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะ พืชผลที่จะได้ถือเป็นสมบัติของฟาโรห์ และจะมีการแจกจ่ายแก่ประชาชนอย่างเหมาะสมนะ พืชที่นิยมปลูกกันคือข้าวสาลีและข้าวบาเล่ อ่า ชาวอียิปต์ชอบปลูกข้าวสาลีและข้าวบาเล่นะครับ โดยพวกเขาจะใช้ข้าวสาลีทำเป็นขนมปังและทำเบียร์จากข้าวบาเล่นะ ทั้งสองอย่างนี้เป็นอาหารหลักของชาวอียิปต์โบราณ นะ พืชผลเหล่านี้ ยังใช้เป็นสินค้าส่งออกไปยังดินแดนต่างๆอีกด้วย ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำข้อสอบเนี่ยนะฮะ ข้อสอบแล้วมีคำถามว่า ข้าวสาลีและข้าวบาเล่ ชาว โบราณ ชนเผ่าใด ที่ชอบปลูก เราจะต้องตอบว่าชาวอียิปต์โบราณนะ เขาเป็นชนเผ่านะ ชนเผ่าอียิปต์ อ่ะ ความเจริญอารยธรรมอียิปต์นะฮะ ความเจริญ อ่า อียิปต์มีความเจริญด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เลขาคณิต อ่ะ มาถึงเลขาคณิตนะฮะ พวกเขาถึง พวกเขาเนี่ยคำนวณการสร้างพีระมิดและวิหาร อ่า เด็กๆเห็นไหมครับ เด็กๆดูที่เมาส์นะ สีแดงนี้นะ นี่นะครับคือพีระมิดสามเหลี่ยม อ่า พีระมิดสามเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมเนี่ย ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของอียิปต์นะครับ ในหนังสือเราจะมีนะ มีภาพอยู่นะ มันจะเป็น จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญ ถ้าเราได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินแล้วผ่านอียิปต์ มองลงมา อุ๊ย พีระมิดสามเหลี่ยมตรงนี้ อุ๊ย พีระมิดหกเหลี่ยมตรงนี้ พีระมิดห้าเหลี่ยมตรงนี้ อ่า เลขาคณิตอันนี้ อันนี้เลขาคณิตอันนั้น อยู่ในอะไร ตอบได้คำเดียวเลยครับว่าอียิปต์จ้า นะแต่ต้องเป็นกองทรายนะลูกที่ลักษณะเด่นคือจะเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมและหกเหลี่ยมนะใน แต่ส่วนมากเขาจะทำเป็นสามเหลี่ยมมากกว่านะฮะในในอียิปต์นะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเรามาถึงอียิปต์แล้วนะครับ เขานะฮะได้คำนวณการสร้างพีระมิดและวิหารคิดค้นระบบการนับเลข คำนวณค่าบวกลบคูณหารและหาพื้นที่และปริมาตรทั้งยังคิดค้นปฏิทินทางสุริยคตินาน ใน ในเอ่อที่ในหนึ่งปีนะมีสามร้อยหกสิบวันนะสิบสองเดือนมี เดือนหนึ่งเนี่ยมีสามสิบวัน นะครับเดือนมีสามสิบวันที่เหลือห้าวันจะเป็นวันสำคัญ ในช่วงปลายปีนะครับ ชาวอียิปต์ยังสามารถหาตำแหน่งดวงจันทร์ดวงดาวรวมถึงคิดค้นวิธีการเก็บรักษาสภาพศพด้วยการทำเป็นมัมมี่นะครับ จุดสิ้นสุดของอารยธรรมอียิปต์นะ ช่วงเวลาของอียิปต์โบราณนะแบ่งออกเป็นอาณาจักร ส่วนใหญ่แบ่งตามราชวงศ์ปกครองจนถึงอาณาจักรสุดท้าย หรือที่เรียกว่าอาณาจักรกลางนั่นเองนะครับอารยธรรมอียิปต์อยู่ในช่วงของการ พัฒนาที่ยิ่งใหญ่นะและส่วนใหญ่ล้มลง นี่เป็นเวลาเดียวกับที่อียิปต์พ่ายแพ้เลยนะพ่ายแพ้ต่อชาติอื่นๆเลย เช่นเดียวกับ อัสซีเรียและเปอร์เซียนะจนถึง สามร้อยสามสิบสอง ปีนะก่อนคริสตศักราชนะเป็นจุดสิ้นสุดของอารยธรรมอียิปต์โบราณ เมื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชพิชิตอียิปต์ได้นะและจัดให้อียิปต์เป็นจังหวัดเดียวใน จักรวรรดิมา ดิ อ่า ขออภัยนะ จัดให้อียิปต์เป็นจังหวัดเดียวในจักรวรรดิมาซิโดเนีย ชื่ออ่านยากมากนะ อ่า ก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับ อารยธรรมอียิปต์นะฮะสรุปสั้นๆก็ คนที่เข้ารับชมแล้วนะครับจนถึงตอนนี้เรามาถึงกิจกรรมดีๆกันแล้วจ้ากิจกรรมดีๆมีอะไรบ้างสามอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับกด Subscribe นะและกดแชร์นะเพื่อเผยแพร่ความรู้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กด Subscribe ให้ด้วยและกดกระดิ่งนะฮะและเลือกเป็น แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเวลาลงคลิปอะไรลงกิจกรรมดีๆความรู้สาระดีๆแบบนี้จะได้ มาดูกันทันนะครับอ่าไปดู กิจกรรมดีๆสามอย่างกันเลยกิจกรรมแรก นะขอเรียนเชิญนักนิสิตนักศึกษานะร่วม สอบออนไลน์ชิงทุนการศึกษานะครับเรื่องความรู้ทั่วไปในวันอาสาฬหบูชานะสอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ มีวิทยากรเนี่ยติวความรู้เพิ่มเติมให้ก่อน ห้ารอบก่อนสอบนะเราใช้ ระบบ Zoom นะฮะในการ เข้าสอบออนไลน์นะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะฮะมีเกียรติบัตรมอบให้กับทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อ สมัครได้เลยหรือว่าดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับอ่านดีๆนะมีสามลิงก์นะจ๊ะ มีสามลิงก์นะจ๊ะมีการสอบชิงทุนออนไลน์วันอาสาฬหบูชานะเพราะว่ากิจกรรมเรามีสามกิจกรรมอ่านดีๆก่อนสมัครนะจ๊ะ ติดตามกิจกรรมดีๆนะคะได้ที่เยาวชนพุทธอาสานะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะนี่ Facebook เยาวชนพุทธอาสาไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ กิจกรรมที่สองครับขอเชิญร่วมกิจกรรมเวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชาท่านใดที่ เอ่อไม่ต้องการนะฮะสอบแต่อยากเวียนเทียนอยากทำบุญ เพราะว่าโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงมากตอนนี้นะก็ได้ หลายๆจังหวัดนะโดนล็อกดาวน์ไปแล้ว <laughs> นะหลายๆจังหวัดโดนล็อกดาวน์ไปแล้วกิจกรรมเวียนเทียนออนไลน์อาสาฬหบูชาช่วยคุณได้จาก วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสี่ นะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับร่วมกิจกรรมออนไลน์ผ่าน Zoom นะมีเกียรติบัตรมอบให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะฮะตัวนี้ แคปภาพแล้วไปใน ไลน์นะเพื่อสแกนก็ได้นะครับหรือว่าจะสมัครได้ที่ลิงก์นะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็มีเกียรติบัตรให้กับทุกคนที่เข้าร่วมนะครับทุกกิจกรรมนะครับที่เป็นใช้ผ่าน Zoom นะฮะเราจะมีทีมงานนะฮะให้ความรู้ในเรื่องของการใช้โปรแกรม Zoom นะครับติดตามได้ที่เยาวชนพุทธอาสานะฮะไปกดติดตามเพจเอาไว้ด้วยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับขอเชิญนักเรียนนักนิสิตนักศึกษาร่วมสอบชิงทุนออนไลน์การศึกษานะชิงทุน การศึกษานะฮะเรื่องศาสตร์แห่งความเป็นครู อ่าสำหรับคนที่อยากเป็นครูนะจ๊ะคนที่อยากเป็นครูฟังทางนี้นะจ๊ะ สอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ นะฮะมีเกียรติบัตรให้กับทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยมีวิทยากรเตรียมความรู้เพิ่มเติมให้ก่อนสอบ ห้า รอบด้วยกันนะฮะออนไลน์ผ่าน Zoom ใช้ Zoom ไม่เป็นเรามีทีมงานสอนนะจ๊ะ สาม อ่าเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับสามารถสแกนได้นะฮะแคปภาพเอาไว้แล้วก็ไปสแกนใน ไลน์นะฮะหรือว่าจะเอาลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเพจเยาวชนพุทธอาสากันด้วยนะจ๊ะ กิจกรรมดีๆสามกิจกรรมนี้นะครับ อ่า ออนไลน์ความเป็นครูแล้วก็เวียนเทียนออนไลน์อาสาฬหบูชา สอบออนไลน์วันทั่วไปอาสาฬหบูชานะจ๊ะ อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยนะจ๊ะ MMP สอนสร้างสื่อจะทิ้งลิงก์ทั้งสามกิจกรรมไว้ใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆนะครับว่าเราต้องการสมัครอันไหนนะฮะหรือติดหรือทักเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับ เฟซส่วนตัวก็จะมีอยู่ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ อย่าลืมสมัครกันมาเยอะๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ MMP สอนสร้างสื่อ ในหัวข้อความรู้ทั่วไปสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อี พี ที่หก ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ